สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ วันนี้ก็ จะพามาดูสวนมันนะคะ ที่ว่านางบอกว่านางเช่าไว้สิบห้าไร่นะคะ นี่นะคะก็คือว่าเราก็มาสวนมันนะคะ ก็คือว่าสวนนี่ก็อย่างที่ว่าเลยนางเช่าเขาเนาะเพราะว่าตอนนั้นป้าโทรมาบอกว่า เออไม่อยากทำไม่ทำไม่ไม่อยากทำสวนแล้ว แล้วที่หาคนให้มาเช่าหน่อย ตอนนั้นนางมีเงินพอดีนะคะ ก็คือว่าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนางเช่าเองนะคะ เราดูผลงานนะคะ เออ แต่ว่านางไม่ได้เป็นคนปลูกนะคะ เพราะว่าจ้างเขาปลูกอะเนาะ ก็ หมื่นห้าหรือเปล่าที่นางจำไม่ผิดเนาะแล้วก็ถามว่านางได้เงินมาจากไหน ก็คือว่าตอนนั้น ตอนที่นางเริ่มเล่น TikTok ใหม่ๆนะคะ ก็คือว่าเขามีการจ้างงานเนาะนางเนาะแล้วนางก็ได้จากรายได้ YouTube ด้วยแล้วก็ จากเขาที่เขาจ้างงานนางมาเนาะนางก็เลยได้เงินก้อนนั่นอะมา เช่าตรงนี้นะคะ เพราะว่าก็เก็บเล็กผสมน้อยเนาะก็แบบไปเรื่อยๆเอาเนาะเขาไม่ได้เร่งรีบอะไรเนาะมันก็ พอจะได้นะคะ ดูแบบ แล้วที่นี่แม่ก็ดูแลให้นะคะอื้อ แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วประมาณรอบหนึ่งนะคะ ที่แรกว่าจะซื้อปุ๋ยใส่เนาะแต่ว่ารถ รอบที่สองจะซื้อปุ๋ยใส่แต่ว่า รถนางมอไซค์นางพังก็เลยเอาเงินนั่น ไปซ่อมก่อนนะคะ ก็เลยรอ แต่ว่าก็ยังมีใบยิกอยู่นะคะ อันนี้เป็น นางจำไม่ได้ว่าเก้าหนึ่งหรือแปดเก้าอ่ะเออแปดหนึ่งหรือแปดเก้าเออเก้าหนึ่งหรือแปดหนึ่งนะคะ เพราะว่า นางลืมอ่ะแม่บอกอยู่นะคะวิธีดูต้นมันแบบใบสีม่วงๆเนี่ย เป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะใบสีม่วงแม่ แปดหนึ่งหรือแปดเก้าอ่ะ <laughs> แปดหนึ่งนะคะ เออใช่แปดหนึ่งแต่ว่าก้านสีสีสีเขียวๆอ่ะ มันจะเป็นแปด
เออแปดเก้านะคะทุกคน อ่านั่นก็ลงลงลืมลืมนะคะทุกคน
เนี่ยดูจากจากตรงก้านตรงนี้เอานะคะ เพราะว่าแปดหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงๆถ้าเกิด
แปดเก้าจะเป็นสีเขียวนะคะ
เขียวเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่านี่ทุกคนก็จะว่าไปมันก็จะเริ่มเท่าไอ้นี่นางแล้วเท่าหน้าอกนางแล้วอะเออทุกคน ก็ไม่รู้มันจะได้อะไรนะคะ ว่าจะมันจะได้คุ้มทุนหรือว่าจะขาดทุนนะคะ กับปุ๋ยที่ใส่ไป แต่ว่าตอนนี้มันก็มียา มันก็ยังมียาเนาะพ่อก็เพิ่งฉีดเนาะใบด่างก็ยังมีแบบ นี่ก็เป็นใบด่างเนาะมันก็เหมือนแบบ ช่วงนี้มันก็ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งก็ที่แรกตอนนั่งแบบ ตอนปลูกแรกๆเนาะฝนก็ไม่ตกอ่ะเราแบบว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบเกิดให้นั่งไหมแต่พอที่นี่พอไป เออไปไปมามาฝนก็ตกใส่เนาะแต่ว่า ก็ยังอยากก็เกิดแต่ว่าดีดีอย่างดีขึ้นอย่างแรงเลยเพราะว่าตอนนั้นอะมาแซม มาแซมแบบเยอะมากอะคิดว่ามันจะไม่เกิดให้นางแล้วเพราะตอนนั้นอะเอาต้นมันมาปลูกอะก็แบบเหมือนแบบ มันไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบมีอะไรนะไอตอข้างในตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบ เป็นสีขาวขาวนวลไปแล้วไอ้ข้างในตรงเนี้ย ที่ดูอะมันมันไม่ค่อยมีน้ำข้างในแล้วอะก็คิดว่ามันจะไม่เกิดเนาะแต่ว่าได้ขนาดนี้ก็ดีใจแล้วเนาะ ดูรอบๆนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสิบห้าไร่หรือเปล่าถ้าเกิดนั่งจำไม่ผิดนะคะ บรรยากาศก็ดีมากทุกคนดูแสงสิแบบตอนเย็นนี่ก็แบบดีอ่ะ มันดีมากๆเลยนะชอบอ่ะแบบ มันมีความสุขมากๆเลยเวลาเรามานาอย่างนี้นะคะแล้วก็มาดูสิ่งที่ว่าเราเคยทำไว้ถึงจะไม่มากก็น้อยแล้วก็มีแบบส่วนร่วมจิกหน่อยก็ดีนะคะ แต่เสียดายนะมันก็มีแบบ ใบด่างจิกนิดแต่ว่ามันก็ด่างน้อยนะคะ ไม่ด่างเยอะเนาะ ก็พอนี่นะคะก็ถ้าเกิดเงินเดือนเดือนนี้ของ YouTube ออกนะคะ เราก็จะแบ่งมาใส่ปุ๋ยมันเราเหมือนเดิมนะคะ <laughs> อันก็ดีใจที่แม่ทำให้ไว้ให้เนาะก็แบบว่าเราถึงเราจะไปเรียนอยู่แล้วก็แบบ แม่ก็ดูแลให้ แล้วก็โอนตังมาให้แม่แต่ส่วนมากแม่ก็จะออกให้ก่อนนะคะแล้วค่อยหักให้ทีหลังค่อยหักตอนคุดทีหลัง <laughs> มันก็แล้วแต่ช่วงเนาะว่านางจะมีตังค์หรือไม่มีตังค์เกิดมีงานเขามาหรือมีสปอนเซอร์เขามาแบบสนับสนุนนางก่อนนางก็จะแบบแบ่งแบบเอาเงินส่วนนั้นมาใส่ปุ๋ยมันนางนะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเพราะว่าตอนนี้เราก็อายุจะยี่สิบสามปีแล้วนะคะวันที่สิบแปดกันยายนนี้นางก็ครบยี่สิบสามปีเต็มเนาะถ้าเกิดนางไม่เริ่มหัดทำตั้งแต่ตอนนี้คือนางก็ไม่รู้นางจะหัดทำตั้งแต่ตอนไหนเพราะว่าคนเรามันก็ต้องเรียนรู้กันไปเนาะเพราะว่าบางคนเราก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรเก่งไม่เหมือนกันนะคะบางคนเขาอาจจะเก่งในด้านความรู้ความสามารถแต่นางอะ เก่งแบบหนังสือนี่ก็แบบพอไปได้นิดๆหน่อยๆไม่ได้เก่งขนาดนั้นแบบเรื่องรถนั่นก็ไม่ได้เก่งนั่นก็พอไปนิดไปหน่อยได้ได้แบบ แบบเรียนรู้ เรียนรู้ที่จะทำว่าอันนี้ใช่ยังไงเป็นยังไงต้นมันนี่ดูยังไงนางจะเรียนรู้ได้แค่นี้นางก็ไม่ได้เชี่ยวชาญที่จะว่าแบบเอ๊ะต้นนี้คืออะไรดูแค่ตาเปล่าหรือแบบดูแบบไม่มีลักษณะ นั่นก็คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่านั่นก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น เพราะว่า จริงๆนั่งก็ไม่ได้เก่งอะเนาะแต่ว่าเพียงแค่ใช้ความสามารถที่ว่าเรียนรู้มานิดๆหน่อยๆพอ ปนิดปะหน่อยได้ <laughs> นั่นก็อย่างที่ว่าแหละอุ้ยทุกคน ดูต้นมันจะคงแล้วมีความสุขอย่างแรง <laughs> แต่ว่าพ่อก็แม่ฉีดยาให้เนาะนั่งไม่ได้ฉีดเองหรอกเพราะว่าตอนนั้นนั่งมาฉีดเนาะก่อนจะไปสารคามได้อาทิตย์เดี๋ยวไปอยู่สารคามไม่นานหรอกเราก็กลับมาคืน แล้วตอนนี้ก็ออกอุ้ยทุกคนมันท่วมมันท่วมเร็ว <laughs> ชอบ โอเคนะคะก็ ตอนนี้กระยาก็เริ่มเกิดแล้วอะ แล้วก็จะมีแบบ ตายเป็นบางต้นนะคะนี่ นี่ ตาย แต่ก็ไม่มากเท่าไรก็ จริงๆไม่ได้มากเท่าไรก็พอนิดๆหน่อย ต้นนั้นป้าคุดที่ว่าป้าที่แกเคยเช่าเนาะแกคุดได้ประมาณ หลาย แสนหนึ่งหรือสองแสนนี่เลยเนาะเพราะว่า สิบห้าไร่น่ะจะได้ประมาณ ร้อยตันหรือเปล่านั่งเดาถ้าเกิดนั่งเดาไม่ผิดเนาะ ร้อยตันหรือว่าประมาณเก้าสิบตันเก้าสิบห้าตันหรือเปล่าเก้าสิบห้าหรือเก้าสิบแปดนี่เลยก็ได้เงินแสนเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่ปุ๋ยดีๆใส่ใจดีๆเนาะแรงกำลังเรามีอ่ะเราก็จะได้ได้ผลตอบรับที่ดีนะคะแต่ว่าพอหลังๆมาแบบรู้สึกว่า มันแรงอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้ผลผลิต ที่นี่แกก็เลยเลิกทำแล้วแกก็แก่แล้วแกก็เลยปล่อย ปล่อยให้ <laughs> ปล่อยเอ่อปล่อยหาคนเช่าใหม่นะคะ เพราะว่าอันนี้นั่นก็เช่าต่อแกได้แค่ปีเดียวนะคะปีหน้าก็คืนเจ้าของเขาแล้ว <laughs> ก็ไม่ได้ทำต่อนะคะก็ลองดูปีปีนี้แหละว่ามันจะดีขนาดไหนแล้วนั่งจะดูนะคะจากรถนะคะ นู่นไปจนถึงไอ้สีขาวๆนู่นนู่น นู่นนู่นนะคะ ก็สูตรตรงนู้นเนาะต้นมันที่นั่งปลูกไว้ บรรยากาศก็ไม่ต้องพูดถึงมันดีมากๆเลยแบบ สูตรบรรยากาศที่สดชื่น จริงๆนะคะ เออทุกคนมีคนกำลังทำอะไรตุปุ่มตุปุ่มนะคะเพราะว่าแม่เพิ่งไปฉีดยามาแม่ถอนรุ่นมัน
กำลังพอถอนหญ้าพอดีเลยหนูเอ้ยดูว่านี่
ถอนยาพอดีนะคะก็คือว่าฝนตกมาประมาณ สองวันติดกันเนาะเราแบบ
ถอนหญ้าตามโคนแม่นี่นี่
มันก็ชุ่มอ่ะ เห็นไหม
กำลังพอใส่ปุ๋ยถอนหญ้าพอดีเลยนี่
แต่ว่าตอนนี้ก็ เบาๆไปก่อนนะคะ ปุ๋ยก็อย่าพึ่งนะคะพักไปก่อนนะคะเพราะว่าเฉียนในกระเป๋ามันยังไม่ค่อยมี <laughs> ไม่โยเชียนนะคะตอนนี้ไม่โยเชียนยังไม่มีตังค์นะคะ
ใส่ปุ๋ยพอดีเลยกำลังฝนตกใส่ขนาดนี้
<laughs> นะคะก็นี่แม่ก็เป็นคนดูไห้นะคะ แต่ถามว่าใครออกตังค์ให้ตอนแรกๆจ่ายเองนะคะแต่พอหลังๆมา แม่จ่ายก่อนเด้อ <laughs> เออแล้วสรุปแล้วตอนขายใครได้เงินก็อาจจะเป็นแม่ก็พออีกนะคะ <laughs> แล้วก็ยังไม่รู้ในอนาคตนะคะ
กำลังทำรุ่นพอดีเลยลูกเอ้ยนี่นะ
กำลังทำรุ่นอยากทำรุ่นไปฉีดยามันมาอยากทำรุ่นน่าทำของเขาฮักอีก โด เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เสียงไอ้เบสหัวเราะจนรันนี่เลยเนาะ มันก็หัวเราะมาถึงดี มันดูคลิปแล้วมันก็ขำแหละดูมันอยู่บนรถนะคะ ส่วนนางก็แม่นี่นะคะก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะพี่เนาะพี่ๆน้องๆป้าๆนะลุงๆทุกท่านเนาะนั่นก็มาอัปเดตแค่นี้เนาะถ้าเกิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอีกหรือว่านั่งได้ไปที่ไหนอีกเดี๋ยวนั่งก็จะมาถ่ายอีกนะคะถ้าเกิดว่ามีพี่ๆน้องๆคนไหนคอนเทนต์ดีหรือว่าปุ๋ยชนิดไหนที่ใส่เราแบบหัวมันดีเกิดดีนะคะก็สามารถแนะนำได้นะคะแต่ว่าราคาก็พอประมาณพอประมาณเนาะเนาะพี่เนาะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีกับประหยัดงบนิดหนึ่งเนาะแต่ส่วนมากพ่อนั่งจะใส่ขี้ไก่ครั้งเดียวจบไม่ใส่ปุ๋ยอีกเพราะว่าจะใส่ปุ๋ยอีกก็ต่อเมื่อตอนที่มันแบบระเบิดหัวแค่นั้นนะคะกับฉีดยา ฉีดยาแบบทางใบแล้วก็เขาเรียกอะไรยาขยายแค่นี้ไม่ได้ไม่ได้ใส่จำจี้จำชัยอ่ะแบบ นานๆที่แต่ว่าปีนี้ก็คาดหวังเยอะอยู่ว่าอยากได้จักร้อยตัน แต่ดูกันนะคะว่าไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เขามารับชมนะคะ ถึงอาจจะไม่มีสาระมากมายเท่าไรนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ยังติดตาม แล้วก็คิดถึงกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ